สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายสมจะพามาเลาะ หนองน้ำแกดำจ้า อำเภอแกดำจ้า ถ่ายวิวสวยเบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนนี้ยายสมกำลัง ขับรถมอเตอร์ไซค์มา กับเอื้อยเด้อจ้า บ๊ายบาย ค่ะ งามบ่พี่น้องยายสมสิเบิ่ง มันสิมีต้นไม้ สะพานไม้ สะพานไม้100 ปีของ จังหวัดมหาสารคามอำเภอแกดำจ้ะเบิ่งยายสมสิถ่ายเบิ่งสะพานไม้จ้ะ งามบ่พี่น้องอันนี้ทางนี้ก็วัดเด้อจ้ะ สิมีบ้านเฮาเอิ้น บัวโป่งเนาะบ้านยายสมเอิ้นบัวโป่งบัวหลวงจ้าพี่น้องเบิ่งสระน้ำเด้ มีน้ำมีแต่ดอกบัวหลวงเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ยายสมสิเบิ่ง นี่ นี่แหละจ้าพี่น้องคันเวลามีงานเพิ่นก็สิมาถ่าย เบิ่งกบใหญ่มีกบใหญ่พร้อมเด้พี่น้องมึง จ้า กบใหญ่ของอำเภอแกดำจ้า ยายสมสิเบิ่ง ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวสะพานใหม่อยู่จ้าเพราะว่า เบิ่ง นี่จ้า พี่น้องคันยามเวลา มาเทศกาลเพิ่นก็สิมีหม้องท่องเที่ยวเนาะ เพราะว่ามันเป็นหม้องท่องเที่ยวให้คนมาเที่ยวจ้า พี่น้องยายสมสิพาขึ้นไปไหว้ วัดดาวดึงส์อำเภอแกดำจ้าพี่น้องเบิ่งงามบ่ สวยเด้พี่น้อง อันนี้อยู่ในวัดเนาะ เบิ่งวิวสวยๆไปนำกันมาขอพรไปนำกันเลยจ้ะเด้อ เข้ามาในวัดนี่มันสิเย็นเงียบสงบเด้พี่น้อง งามอีหลีพี่น้อง ยายสมเอาภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆจ้ะ นี่ยายสมพอแล้ว ตอนนี้ยายสมเป็นเด็กน้อยยายสมมามักมาเก็บดอกบ้านยายสมเอิ้นดอกคันของเนาะ หอมเด้พี่น้อง นี่ ยายสมมาพ้ออีกแล้วนี่ เก็บไปถักเปียพี่น้องงามหอมพร้อม จ้า ยายส้มพามาเบิ่งในวัดแล้ว ยายส้มก็สิพาไปเบิ่งสะพานไม้ 100 ปีจ้ะ สวยอีหลีพี่น้อง ตอนนี้ก็ที่เพิ่นเห็น เพิ่นบ่เคยเห็น เพิ่นก็สิมาเที่ยวกันอยู่จ้ะพี่น้อง ก็สิมีหม่องเที่ยว น่าเที่ยวอยู่เด้พี่น้อง นี่ ส้มสิพาเบิ่ง นี่สะพานไม้ของอำเภอแกดำเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวส้มสิพาย่างไปเบิ่ง เวลา ตอนเด็กยายส้มเป็นเด็กน้อย ยายส้มก็สิมาโดดน้ำเล่นอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่ งามบ่พี่น้อง พู้น ไกลบักคักนี่จ้ะพี่น้อง ยายส้มสิให้เบิ่งทางนี้นะพี่น้อง งามบ่ นี่ก็สิเป็นป่าบัวหลวง เขาเอิ้นบัวหลวงเนาะ ตอนนี้น้ำขึ้นบักหลายเด้พี่น้องเบิ่ง น้ำมันขึ้นหลาย อันนี้ส้มสิเบิ่งฝั่งทางพุ้นพี่น้อง พุ้น ไกลสุดลูกหูลูกตาพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ งามบ่พี่น้อง ตอนนี้ยายส้มถ่ายก็กำลังแดดเด้อจ้า ยายส้มก็สิพาให้เพื่อนๆ สะพานไม้ของอำเภอแกดำจ้า ยายส้มฮอดย่างฮอดบ่ทันได้เคิ่งอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ฝั่งทางพุ้นก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งจ้าพี่น้อง คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายส้มแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณจ้า